สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้ผมจะเอาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรในประเทศอิสราเอลนะครับผมเราเคยได้ยินข่าวเห็นภาพว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยมีความก้าวหน้าทางด้านเกษตรเนี่ย ผลิตสินค้าออกมาได้ผลผลิตที่ดี เป็นที่นิยมของประเทศทั่วโลกนะครับผมเรามาดูกันว่าเขาบริหารจัดการเกี่ยวกับเกษตรในประเทศอิสราเอลได้ยังไงทั้งที่ประเทศของเขานะครับผมแห้งแล้งดินก็ไม่ดีเป็นทะเลทรายเป็นที่ราบสูงซะส่วนใหญ่นะครับผมน้ำก็ไม่มีนะครับผมแล้วเขาทำเกษตรแล้วประสบความสำเร็จได้ยังไงเรามา ถอดบทเรียนนี้ดูกันครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมเรามาดูว่า ประเทศอิสราเอลเนี่ยมีพืชหลัก เขาปลูกอะไรกันบ้างนะครับผมอย่างแรกคืออินทผลัมอินทผลัมเนี่ย เป็นอินทผลัมที่คุณภาพดีที่สุดในโลกครับอยู่ที่อิสราเอลนะครับผมพันธุ์ที่เอ่อมีชื่อเสียงก็คือเม็ดจูนะครับผม อินทผลัมพันธุ์เม็ดจูนะครับผม นี่คือพืชหลักที่เขาผลิตส่วนใหญ่นะครับผมอย่างที่สองนะครับผมแตงโมแตงกวานะครับ มะเขือยาวนะครับผมผลิตในโรงเรือนแล้วก็ส่งออกไปประเทศใน อี ยู เพราะว่าภูมิศาสตร์ทางทางที่ตั้งนะครับผมของอิสราเอลเนี่ยเขาอยู่ใกล้ยุโรปเพราะนั้นเขาเป็นแหล่งอาหารให้กับประเทศในแถบยุโรปนะครับผมรวมถึงไปที่ไกลๆทั่วโลกรวมถึงอเมริกาด้วยนะครับผมอย่างที่สามนะครับผมพวกผลไม้เนี่ยผลไม้ก็จะมีพวกส้มส้มโอองุ่นนะครับ แล้วก็ ทับทิมนะครับ นี่คือผลไม้ที่เขาส่งออก ส่วนใหญ่นะครับผมและเป็นหลักอาจจะมีผลไม้ชนิดอื่นอยู่บ้างนะครับผมแต่สามสี่ผลไม้เนี่ย เป็นเป็นหลักๆของเขานะครับผมทางด้านเกี่ยวกับพวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม อิสราเอลเนี่ย ปลูก กุหลาบ แล้วก็ปลูกเบญจมาศเนี่ยส่งส่งให้ประเทศประเทศ อี ยู นะครับผมมีโรงเรือนในการที่จะผลิตดอกไม้พวกนี้นะครับผม พวกเครื่องเทศพืชสมุนไพรนะครับผมมีพวก สะระแหน่ โรสแมรี่นะครับผมส่งออกไปโหระพาเนี่ยนะครับผมส่งออกไป ผลิตพืชสมุนไพรพวกนี้นะครับผมเพื่อการส่งออกและการใช้ในประเทศ เรามาดูเกี่ยวกับ องุ่นนะครับผมองุ่นเนี่ยเขาจะปลูกบนพื้นที่สูงที่มีอากาศหนาวเย็นเพราะฉะนั้นอิสราเอลเนี่ยจึงเป็นแหล่งที่ผลิตองุ่น และก็ไวน์ที่มีชื่อเสียงของโลกนะครับผม เขามีไวน์ที่เป็นแบรนด์ของเขาเนี่ยส่งออกไป อี ยู ไปอเมริกานะครับ คือปลูกองุ่นแล้วก็เอาไปหมักเป็นไวน์ครับผมรวมถึงทางทานผลสดด้วย ถ้าเป็นพวกปศุสัตว์ ปศุสัตว์เนี่ยอิสราเอล ผลิตน้ำนมมากที่สุดในโลกนะครับผม โดยเฉลี่ยเนี่ยต่อปีเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันลิตรต่อปีนะครับผมนี่คือ นมที่เขาเอาไปเนี่ยเขายังแปรรูปเป็นโยเกิร์ตเป็นนมสดพาสเจอร์ไรซ์เป็นชีสชีสก็คือเนยนะครับผมซึ่งคนใน ในตะวันออกกลางพวกยุโรปอะไรพวกเนี้ยหรืออเมริกาพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เนยในการทำอาหารปรุงอาหารนะครับผมเพราะฉะนั้นนมเนี่ยจึงเป็นวัตถุดิบสำหรับการทำเนยนะครับนี่คือ พืชหลักๆที่เขาปลูกอุตสาหกรรมหลักๆทางการเกษตรที่เขามีผลผลิตออกมานะครับผม แล้วก็ ผลผลิตอีกอย่างหนึ่งเขาคืออีกอย่างหนึ่งเขาก็คือเอ่อ มะเขือเทศเชอรี่มะเขือเทศเชอรี่เนี่ย เพื่อนๆถ้ายังไม่เข้าใจมะเขือเทศเชอรี่เนี่ยก็คือมะเขือเทศที่เป็นผลเล็กๆผลมันประมาณประมาณนิ้วเราเนี่ยครับผมปลายนิ้วลูกเล็กๆคล้ายๆเม็ดองุ่นคล้ายๆลูกองุ่นนะครับผมมะเขือเทศเชอรี่ประเทศไทยก็มีมะเขือเทศเชอรี่นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะปลูกแถวเชียงใหม่แถวภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายอะไรพวกนี้นะครับผมประเทศไทยก็มีมะเขือเทศเชอรี่เพราะนั้นแต่มะเขือเทศเชอรี่ของ เอ่อของอิสราเอลเนี่ยปลูกในโรงเรือนโรงเรือนกระจกนะครับผมบริหารจัดการ ผลผลิตมันจะออกมาทั้งปีแล้วก็เป็นผลผลิตที่สามารถที่จะส่งออกไป ทางด้านยุโรปได้นะครับผมนี่คือพืชหลัก ทีนี้เรามาดูระบบบริหารจัดการน้ำของประเทศอิสราเอลนะครับผมอย่างที่เราเข้าใจนะครับผมอิสราเอลเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำไม่มีแม่น้ำเขาอาจจะมีทะเลสาบน้ำจืดเนี่ยอยู่บ้างแต่ไม่มากไม่พอใช้หรอกนะครับผมเขาบริหารจัดการน้ำยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผม เขาเอาน้ำทะเลนะครับผมอีกฝั่งด้านที่เขาติดทะเลนะครับผมทางฝั่งตะวันออกเนี่ยติดทะเลทั้งยาวกว้างใหญ่ไพศาลมากทะเลก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับผมเขากลั่นน้ำ เค็มนะครับผมให้มาเป็นน้ำจืด นอกจากเขาเอาไปบริโภคในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยยัง เอามาผลิตสำหรับทำเกษตรด้วยนะครับผมการผลิตได้ น้ำเค็มเอามาทำน้ำจืดแล้วเนี่ย เขาก็จะผ่านระบบชลประทานของเขาระบบชลประทานของเขาเนี่ยก็จะส่งเป็นท่อ เหมือนท่อประปาเหล็กใหญ่ๆ ที่ฝังอยู่ใต้ดินนะครับผมแล้วก็มีเครือข่ายโยงใยไปในแปลงเกษตรของเกษตรกรนะครับผมพอไปถึงแปลงไหนเนี่ยเขาก็จะมีหัวจ่ายที่เป็นวาล์วประตูเปิดปิดน้ำแล้วก็เกษตรกรคนนั้นก็ดูดน้ำจากการผันน้ำโดยระบบชลประทานแบบนี้เอาไปใช้นะครับผมอย่างที่สองนะครับผมน้ำที่เขาได้เนี่ยนะครับผมเป็นพวกน้ำใต้ดินน้ำในทะเลสาบเนี่ยเขาก็มีระบบการบริหารจัดการนะครับผม อย่างที่สามนะครับผม น้ำที่ใช้ในครัวเรือนคือน้ำที่ใช้ในครัวเรือนในเมืองเนี่ย เขาเอามาบำบัด และเอามาใช้ใหม่ให้กับเกษตรนะครับผมน้ำเสียจากในเมืองเป็นน้ำเน่าในประเทศไทยก็จะเป็นน้ำเน่าที่ไปตามท่อระบายน้ำลงคูคลองลงแม่น้ำนะครับผมเป็นน้ำเสียบางทีก็ไม่ผ่านการบำบัดในเมืองไทยนะครับผมไม่ผ่านการบำบัด น้ำเสียแบบไหนก็ลงคลองลงแม่น้ำไปเลยนะครับผมเพราะนั้นคลองบางเส้นในกรุงเทพเนี่ยมันจึงมีน้ำเสียนะครับผมแต่อิสราเอลเนี่ยมีระบบการบำบัดน้ำพอบำบัดได้แล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้อาจไม่สามารถเอามาดื่มกินได้เนี่ยแต่เขาเอาไปใช้ในการทำเกษตรนะครับผม มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือน้ำเสียร้อยหนึ่ง เขาเอาไปใช้ในภาคเกษตรถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการบริหารจัดการน้ำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเทคโนโลยีของการทำเกษตรเนี่ยเขาใช้แบบระบบน้ำหยดนะครับผมระบบน้ำหยดเนี่ยแล้วก็มีตัว เป็นเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นของดินของน้ำนะครับผมคือระบบน้ำหยดประเทศไทยก็มีแต่มันแตกต่างนะครับผมมันแตกต่างในอิสราเอลเนี่ยเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นว่าต้นไม้ชนิดนี้พืชชนิดนี้ต้องการน้ำเท่าไหร่นะครับผมเขาก็จะมีระบบคอมพิวเตอร์ระบบ เอ ไอ เนี่ยก็จะมาบอกว่า มากำหนดแบบ real time เลยมันต้องการน้ำแค่นี้เปิดแค่สองนาทีเปิดแค่ห้านาทีพอแล้วนะครับผมแต่เมืองไทยนะครับผมใช้ระบบน้ำหยดไหมใช้นะครับผมระบบน้ำหยดสายน้ำหยดในเมืองไทยเนี่ยซึ่งเป็นสายพลาสติกเนี่ยนะครับผมราคาประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนี่นะครับผม ประเทศไทยก็ใช้แต่ประเทศไทยไม่มีระบบการตรวจวัดว่า ให้ไปนานเท่าไหร่กี่นาทีมากเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ต้นไม้มันถึงจะพอแต่ของอิสราเอลเนี่ยเขา พืชแต่ละชนิดเนี่ยมันใช้น้ำไม่เท่ากันเขามีตัว วัดเลยว่า มีเซ็นเซอร์นะครับผมว่าพืชชนิดนี้ต้องการน้ำปริมาณเท่าไหร่ชุ่มฉ่ำประมาณเท่าไหร่ถึงจะพอเพราะนั้นมันประหยัดน้ำได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการลดน้ำแบบธรรมดาในแบบเก่านี่คือการใช้น้ำอย่างมีคุณภาพและประหยัดนะครับผม การบริหารจัดการน้ำเนี่ยในอิสราเอลเนี่ยเนื่องจากเป็นประเทศที่ขาดแคลนน้ำเพราะฉะนั้นเขามีบริษัทน้ำแห่งชาติบริหารจัดการน้ำนะครับผมเอามาใช้ในครัวเรือนเอามาใช้ในการบริโภคนะครับผม แล้วก็เอามาใช้ในการทำเกษตรเนี่ยเขามีบริษัทบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะนะครับผมควบคุมระบบน้ำโครงข่ายน้ำทั้งหมดเลยน้ำจากธรรมชาติน้ำจากใต้ดินน้ำจากทะเลที่ผลิตขึ้นมาเป็นน้ำจืดหรือการบำบัดน้ำเสียในเมือง เอามาใช้ในทางการเกษตรเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีโครงข่ายซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจซึ่งเอ่ออยู่ในชุมชนตามหมู่บ้านตามอำเภอเนี่ยนะครับผมเป็นคนบริหารจัดการน้ำให้หมู่บ้านอีกทีหนึ่ง นี่คือการบริหารจัดการน้ำของประเทศอิสราเอลเพราะฉะนั้น การปลูกนี่นะครับผมเทคโนโลยี เอ ไอ เครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆในการเกษตรเนี่ยนะครับผมเขาใช้ระบบ เอ ไอ ใช้ดาวเทียมใช้ จี พี เอส นะครับผมในการที่จะเอ่อ บริหารจัดการน้ำแล้วก็มีเครื่องมือเครื่องจักรในที่ทันสมัยมาก มีเครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวเครื่องจักรในการปลูก เป็นรถแทรกเตอร์เนี่ยครับผมแต่ว่าจะปลูก เป็นเครื่องเจาะเอ่อเครื่องเครื่องเครื่องจักรเฉพาะ อย่างเครื่องจักรเก็บองุ่นเครื่องจักรเก็บทับทิมเครื่องจักรเก็บเอ่อ หัวมันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเครื่องจักรโดยเฉพาะของเขาหรือเครื่องจักรตัดผักกะหล่ำปีอย่างเงี้ย เขาจะมีเครื่องจักรของเขาเฉพาะใช้ในใช้ใช้เทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีเกือบทั้งหมดเลย ใช้เครื่องจักรเกือบทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเขาจะใช้แรงงานไม่มากนะครับผมแรงงานไทยที่เข้าไปทำเนี่ยนะครับผมที่เข้าไปทำงานในอิสราเอลจึงเป็นแรงงานจำนวนหนึ่งซึ่งเข้าไปทำนะครับผมเพราะว่าทำไมอิสราเอลชอบแรงงานไทย เพราะว่าคนไทยเนี่ยมีความรู้ทางด้านเกษตรอยู่แล้วนะครับผมก็เอาไปใช้กับร่วมกับเครื่องจักรอันไหนที่ใช้เครื่องจักรไม่ได้อาจจะใช้คนเนี่ยคนไทยมีความรู้ทางด้านเกษตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนไทยจึงเป็นประเทศหนึ่ง ซึ่งเป็นแรงงานเกษตรใน อิสราเอลนะครับผม ทีนี้เรามาดูการบริหารจัดการเรื่องการตลาด การตลาดของอิสราเอลเนี่ยมันจะเป็นแบบสหกรณ์ รัฐวิสาหกิจในอิสราเอลมันมีศัพท์ของเขาโดยเฉพาะเขาเรียกว่าคิบบุตนะครับผมคิบบุตก็คือรัฐวิสาหกิจชุมชนนั่นแหละครับผมถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆทำหน้าที่อะไรครับผม ทำหน้าที่จำหน่ายสินค้า พอเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราผลิตสินค้านะเราก็ไปให้สหกรณ์ให้คิบบุตรให้สหกรณ์เนี่ย เป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้านะครับผมสหกรณ์ก็จะทำหน้าที่คัดเกรด แยกเอาผลผลิตที่มีคุณภาพดีๆอันไหนไม่ดีก็ตกเกรดก็คัดออกหรือไม่ก็ขายอีกเกรดหนึ่งเป็นผู้ คิว เอ นะครับผมตรวจสอบคุณภาพแล้วก็ทำหน้าที่บรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์เนี่ยก็ใส่กล่องใส่ลังอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ห่อด้วยไอ้ฟองน้ำกันกระแทกหรือ จะ packing ยังไงก็แล้วแต่ในรูปแบบของพืชผลแต่ละชนิดนะครับผมพอ packing เสร็จ จำหน่ายให้ด้วย เพราะนั้น เราสังเกตไหมครับผมว่าในระหว่างทางของการจัดจำหน่ายเนี่ยไม่มีพ่อค้าคนกลางเลยนะครับผมต่างจากเมืองไทยไม่สามารถรวมกลุ่มได้และจัดตั้งเป็นสหกรณ์ทำหน้าที่ในการขายผลผลิตให้กับเกษตรกรแต่อิสราเอลมีระบบสหกรณ์ที่เข้มแข็งนะครับผมช่วยเกษตรกรในการนำผลผลิตไปขายในการตรวจสอบคุณภาพและ packing และก็จัดจำหน่ายจัดจำหน่ายยังไงนะครับผม ห้างสรรพสินค้าอยากจะได้ผลผลิตทางการเกษตรสมมุติอยากได้มะเขือเทศเชอรี่ ก็จะส่งเป็นหน้าที่ส่งไปให้ ส่งไปให้ห้างสินค้านั้นๆต่างเมืองต่างจังหวัดหรือส่งออกเขาก็ทำหน้าที่ส่งออกให้ด้วยส่งออกไป อี ยู คือในยุโรปส่งออกไปอเมริกาส่งออกมาประเทศไทยสหกรณ์เป็นคนจัดการให้หมดเลยนะครับผมเพราะนั้นเกษตรกรก็ทำหน้าที่ผลิตอย่างเดียว เรื่องการตลาดก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐวิสาหกิจชุมชนที่เราเรียกว่าสหกรณ์หรือคิบบุตในภาษาอิสราเอลนะครับผม นอกจากเขาจะจำหน่ายให้เกษตรกรเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้กำหนดว่าให้ให้เกษตรกรเนี่ยปลูกอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนกำหนดตลาด อยากจะรู้เออเขาเป็นคนมีความรู้ว่าตลาดเนี่ยต้องการพืชชนิดไหนเพราะนั้นเขาก็จะบอกเกษตรกรว่าปลูกมะเขือเทศเชอรี่นะปลูกอะโวคาโดนะปลูกทับทิมนะปลูกสะระแหน่นะปลูกโรสแมรี่นะนะครับผมเพราะนั้นเขาก็จะแยกนะครับผมเพราะเขารู้ว่าออเดอร์เนี่ยมันมีเท่าไหร่ เพราะว่าการทำ contract farm contract farm หมายถึงว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้า รัฐวิสาหกิจจะเป็นคนรับออเดอร์และทำสัญญาล่วงหน้ามาจาก คนซื้ออีกทีหนึ่งนะครับผมอย่าง อี ยู ประเทศอังกฤษ ต้องการแตงโม หนึ่งหมื่น ตันในเดือนตุลาอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็จะให้เกษตรกรไปผลิตแล้วก็ส่งมอบให้ตามเวลาเพราะฉะนั้นบางสินค้าบางชนิดเนี่ย <coughs> ขอประทานโทษครับ จะมีการทำสัญญาล่วงหน้าในการขายผลผลิตเพราะนั้นเขาผลิตออกมาเนี่ยก็ตรงกับความต้องการไม่มากและไม่น้อยเกินมันจะพอดีกับผลผลิต กับความต้องการซื้อของลูกค้าได้นะครับผมนี่คือบริหารจัดการในระบบสหกรณ์นะครับผมพอเรามองออกคร่าวๆแล้วนะครับผมเขาทำงานบริหารจัดการค่อนข้างเป็นระบบ เขามี หน่วยงานราชการนะครับผมทำหน้าที่ในการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับผมเกษตรกรเนี่ยทำหน้าที่ผลิตอย่างเดียวการผลิตเนี่ยเขายังส่งเสริมเทคโนโลยีส่งเสริมเครื่องจักรนะครับผมส่งเสริมเรื่องการหาน้ำมาให้เกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้น ความสะดวกสบายอย่างนี้นะครับผมมันเป็นนโยบายของรัฐบาลที่บริหารจัดการให้ทำให้ประเทศที่เป็นแต่ทะเลทรายเนี่ยสามารถผลิตสินค้าเกษตรได้มีคุณภาพ นะครับผม เขาใช้โดรนในการที่จะไปฉีดยาฆ่าแมลงในการที่จะตรวจสำรวจในแปลงว่ามันมีความเสียหายมันมีโรคและแมลงไหม เขาใช้เทคโนโลยีโดรนเขาใช้ดาวเทียมเขาใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับผมไอประเทศไทยนี่ไม่ต้องบอกนะครับผมมีโดรนในการฉีดยาอย่างเดียวส่วนใหญ่จะฉีดยาฆ่าแมลงฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมที่ผมเห็นในไร่ข้าวในไร่อ้อยเนี่ยมีคนรับจ้างฉีดโดรนไร่ละหกสิบบาทในประเทศไทยก็มีโดรนนะครับผมแต่ว่าเรายังใช้ไม่ เรายังใช้ได้ไม่ไม่ทั่วถึงนะครับผมมันมีเฉพาะบางที่บางพื้นที่บางพื้นที่มันก็ไม่มีนะผมบางพื้นที่คนไทยก็ยังเอ่อเอาเครื่องฉีดยาสะพายหลังไปเดินไปพ่นในแปลงข้าวอยู่นะครับ นี่คือความต่างนะครับผมแล้วก็เขามีเทคโนโลยีเนี่ยควบคุมความชื้นต้นไม้ชนิดนี้ต้องการปุ๋ยแบบนี้ต้องใส่ปุ๋ย เอ็น พี เค เนี่ยไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยต้องใช้สูตรไหนนะครับผมเป็นเกษตรแม่นยำนะผมตรวจสอบคุณภาพดินก่อนว่าพืช มันต้องการสารชนิดไหนต้องการอาหารชนิดไหนเขาก็ใส่อาหารให้ตรงกับมันนะครับผมคือเกษตรแม่นยำตรวจวัดก่อนต้องการน้ำแค่ไหนก็มีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับว่าไอ้พืชชนิดนี้สมมุติต้นทับทิมเนี่ยมันต้องการน้ำวันละหนึ่งลิตรเขาก็จะปล่อยน้ำให้มันต้นละหนึ่งลิตรนะครับผมเป็นการให้น้ำเฉพาะจุดนะครับผมให้น้ำเฉพาะจุดก็หมายถึงว่าถ้าเวลาเราปลูกข้าวเนี่ยเวลาเราให้น้ำนะผมเราก็จะสูบน้ำเข้านาให้มันขังแต่เขาใช้ระบบน้ำหยดน้ำหยดเนี่ยนะครับผมมันให้เฉพาะตรงที่ต้นไม้มันอยู่ไอ้พื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยมันจะไม่ให้เพราะนั้นมันจะเป็นการประหยัดน้ำเพราะประเทศเขามีน้ำน้อยมีต้นทุนในการผลิตน้ำจืดเอามาลดต้นไม้เนี่ยมันใช้เงินจำนวนมากเพราะนั้นเขาต้องใช้น้ำให้ประหยัดที่สุดและก็คุ้มค่ามากที่สุดนั่นคือเกษตรแม่นยำนะครับผม ดูว่าดินขาดอะไรพืชต้องการน้ำเท่าไหร่นะครับผมให้มันปริมาณที่พอดีนะครับผมการปลูกในโรงเรือน ไม่ว่าจะเป็นหลังคาพลาสติกหลังคากระจกเนี่ยนะครับผมควบคุมแสงควบคุมความชื้นนะครับผม เพื่อให้ผลิตสินค้านั้นได้ผลิตผลผลิตนั้นได้นะครับผมหรือจะใช้ระบบการปลูกแบบไม่ใช้ดินก็คือในโรงเรือนที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกคือใช้แต่น้ำนะครับผมในโรงเรือนนะครับผมนี่คือ ระบบบริหารจัดการทำการเกษตรของอิสราเอลนะครับผมเพราะฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ย มันมีเครื่องมือวัดมีเครื่องมือตรวจจับมีเครื่องมือตรวจสอบคุณภาพทั้งหมดเลยแต่ของไทยเนี่ยมันยังเป็นเกษตรที่อาจจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับผมความล้าหลังยังก็อยู่มีอยู่เยอะไม่ค่อยมีวัฒนกรรมใหม่ๆเพราะว่าอะไรครับผมไอ้นวัตกรรมเทคโนโลยีพวกเนี้ย เกษตรกรไม่สามารถที่จะหามาได้ด้วยตนเอง เรายังไม่มีรัฐบาลมาสนับสนุนเรื่องนี้เครื่องมือเครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวในการปลูกเนี่ยเรายังไม่มีเรายังไม่มีเรามีเกษตรกรเอ่อเกษตรอำเภอเนี่ยอยู่ทุกอำเภอแต่เกษตรอำเภอเนี่ยเป็นทำหน้าที่เป็นอะไรครับผมทำหน้าที่เป็นพนักงานเอกสาร ทำหน้าที่พนักงานเอกสารก็คือเวลามี ข่าวสารจาก กระทรวงเกษตรมาก็จะไปให้ข่าวกับกระทรวงเกษตรทางเกษตรจะมีเงินช่วยเหลืออะไรมาเนี่ยก็เป็นหน้าที่รวบรวมหลักฐานเอกสารอะไรต่างๆส่งไปให้ส่วนกลางอีกทีเพราะฉะนั้นเกษตรอำเภอของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่มาแนะนำ ไม่ได้มีหน้าที่จัดสรร อะไรก็ตามที่เกษตรต้องการเนี่ยมาให้ มีหน้าที่เหมือนพนักงานเอกสารเพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรในประเทศไทยเนี่ยถามว่า ไม่มีได้ไหมผมตอบว่าได้ เอาไปรวมกับตัวอำเภอนั่นแหละครับผมแล้วเป็นหน่วยย่อยๆทำหน้าที่เก็บเอกสารเรื่องหลักฐานอะไรต่างๆที่จะเอามาทำอะไรทำขึ้นทะเบียนเกษตร อำเภอก็ทำได้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องมีกระทรวงเกษตรนะครับผมสำหรับประเทศไทยนะครับผมมีเรามีการ วิจัยเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ใหม่ๆที่มันเหมาะสำหรับที่เราปลูกไหม กระทรวงเกษตรมีกรมวิจัยข้าวนะครับผมมีกรมวิจัยข้าวแต่ ผมเห็นชาวบ้านเวลาซื้อพันธุ์ข้าวเนี่ยไปซื้อกับ นายทุน นะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้กรมวิจัยข้าวเนี่ย มันแทบจะไม่มีประโยชน์นะครับผมเพราะว่าเกษตรกรทำไมถึงไปซื้อกับนายทุนเมล็ดพันธุ์จากนายทุน เมล็ดพันธุ์จากนายทุนเนี่ยมันก็เป็นเมล็ดพันธุ์ลูกผสมเมล็ดพันธุ์ลูกผสมก็คือว่า เป็นเมล็ดเมล็ดพันธุ์ที่เขาเอาไปตัดแต่งพันธุกรรม เวลาเรามาปลูกแล้วนะครับผมครั้งแรกเนี่ยเราปลูกเราซื้อเขามาปลูก พอเราจะปลูกครั้งต่อไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลผลิตมันจะไม่ดีเหมือนเดิมแล้วมันจะกลายพันธุ์นะครับผมแล้วก็ไอ้เม็ดข้าวที่ร่วงของเมล็ดพันธุ์ลูกผสมเนี่ยเวลาเม็ดข้าวมันร่วงเวลาเราเกี่ยวข้าวเมล็ดข้าวบางส่วนมันก็จะร่วงลงพื้นร่วงในแปลงนามันจะกลายเป็นข้าวดีด มันจะเป็นปัญหาให้กับเกษตรกรไอ้เมล็ดพันธุ์ลูกผสมเนี่ย มันจะโตเร็ว มันหากินเก่งดังนั้นมันจะเป็นภาระเราต้องไปถอน ไอ้ข้าวดีดเนี่ยก่อนที่มันจะออกรวงก่อนที่เราจะเกี่ยวนะครับผมเราจะเห็นว่าชาวนาเนี่ยไปถอนข้าวดีดทิ้ง ต้องจ้างแรงงานคนไปถอนนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรกำจัดนอกจากไปถอนถ้าไม่ถอนเนี่ยก็ต้องไปเกี่ยวรวงที่มันแตกรวงออกมาเป็นเม็ดข้าวเลยเนี่ยต้องไปเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นถ้ามันร่วงพื้นอีกมันก็จะขึ้นเป็นกลายเป็นข้าวดีดในปีต่อไปอีกในในผลผลิตครั้งต่อไปนี่คือปัญหาของลูกผสมเมล็ดพันธุ์ลูกผสมในนาข้าวนะครับผมเพราะฉะนั้นกรมวิจัยข้าว ผมไม่เห็นมีเมล็ดพันธุ์ที่เอามาแจกจ่ายให้ชาวบ้านหรือให้ชาวบ้านซื้อในราคาถูกนะครับผมถึงแม้จะวิจัยมาได้แต่ไม่สามารถผลิตออกมาให้เพียงพอแต่ความต้องการของเกษตรกรนะครับผมเพราะฉะนั้น มันไม่อะไรฮะทำไม่จริงไม่จัง มีแต่ทำออกมานิดหน่อย แจกจ่ายให้ ไม่กี่หมู่บ้านไม่กี่จังหวัด นะครับผมมันไม่ทั่วถึงนะครับผมถึงจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีเพราะนั้นมันจึงเป็นอะไรฮะพอความต้องการมันไม่พอเนี่ยมันก็กลายเป็นช่องว่างให้นายทุนขายพันธุ์ข้าวลูกผสมได้เพราะนั้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเก้าเกือบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมล็ดพันธุ์ข้าวส่วนใหญ่เนี่ยจึงมาจากนายทุนซึ่งเมล็ดพันธุ์ลูกผสมนะครับผมนี่คือเกษตรกรในเมืองไทยเพราะนั้นเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับผมอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานที่ผมทำคลิปเมื่อวาน กว่าเราจะก้าวไปถึง อิสราเอลเนี่ย มันต้องมันต้องมีใครใครเป็นคนหน้าที่ที่จะบริหารจัดการให้เป็นไปได้อย่างนั้น มันอยู่ที่รัฐบาลครับผมมันอยู่ที่นักการเมืองมันอยู่ที่ข้าราชการเพราะฉะนั้น อีกนานนะครับผมเกษตรกรไทยเราถึงจะก้าวหน้าไปถึงอิสราเอลเนี่ยผมเชื่อว่าตามหลังไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี ตามหลังอิสราเอลห้าสิบปีเพราะเราไม่ก้าวหน้าไปไหนเพราะว่า เรามีนักการเมืองแบบนี้ เรามีระบบข้าราชการแบบนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมประเทศไทยเนี่ยมันปลูกได้ พื้นที่อุดมสมบูรณ์มีน้ำมีแสงแดดตลอดปี ปลูกอะไรก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ สมบูรณ์มากนะครับผมเราก็แค่ มีคนมาให้ความรู้ว่าชาวบ้านว่าจะทำให้ดินมันมีความสมบูรณ์ตลอดไปให้ได้ยังไงเพราะตอนนี้เราปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยนะครับผมดินในประเทศไทยนะครับผมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลายเป็นดินเสื่อมหมดแล้ว ดินไม่มีคุณภาพเราก็ยังใช้ยาฆ่าหญ้าใช้สารเคมีนะครับผมทำให้ดินมันเสื่อมโทรมทุกวัน เวลาเดินลงไปในแปลงนาแปลงอ้อยแปลงข้าวโพดเนี่ยเราไปหาไส้เดือนในแปลงนาแปลงข้าวโพดเนี่ยหาไม่เจอแล้วนะครับผมเพราะว่ามันมันมันหายไปหมดมันตายไปหมดนะครับผมจุลินทรีย์ในดินก็แทบจะไม่มีจุลินทรีย์ทำหน้าที่ผลิตปุ๋ยธรรมชาติให้กับเราก็แทบไม่มีดินมันเสื่อมไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเราปลูกพืชเชิงเดี่ยว แล้วไปเชื่ออะไรฮะเทคโนโลยี ทางตะวันตกนะครับผมทำให้ดินมันเสื่อมสภาพไปหมดปลูกอะไรก็ไม่งามแล้ว เราจะต้องใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นทุกปี ครับผมเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของดินมันหมดลงไปแล้วนะครับผมนี่คือปัญหานะครับผมเพราะนั้นถ้าเรามีรัฐบาลที่บริหารจัดการเรื่องนี้ได้เอาจริงเอาจังนะครับผมบริหารอย่างแรกเลยคือบริหารจัดการน้ำให้ได้น้ำที่ฝนที่มันตกเนี่ยที่มันน้ำท่วมทุกปีเนี่ยทำยังไงถึงจะเก็บน้ำฝนเอาไว้ได้ใช้ได้ทั้งปี ทำฝายสร้างเขื่อนขุดคลอง ตามต่างจังหวัดเนี่ยครับผมเอาไปเก็บไว้ในคลองนะครับผมถนนที่มันวิ่งผ่านตรงไหนก็มีคลองคู่ไปด้วยนะครับผมแปลงนาที่แปลงนาแปลงไร่ที่อยู่ในนาข้าว แปลงที่เป็นไร่ข้าวโพดไร่อ้อยเนี่ยที่มีถนนเข้าไปในไร่นาเนี่ยมีคลองคู่ไปกับถนน มันถึงจะเอาน้ำฝนนะครับผมเก็บกลับไว้ได้ฝนที่ประเทศไทยทำยังไงฮะฝนตกลงมาก็ปล่อยลงแม่น้ำลงคลองลงทะเลไปหมดเราไม่ได้เก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งเพราะนั้นหน้าแล้งเราก็เลยผลิตสินค้าทำการเกษตรไม่ได้ในบางพื้นที่หรือทำไปแล้วเราก็เจอกับภัยแล้งผลผลิตเสียหายนะครับผมเพราะนั้น เราต้องบริหารจัดการ ต้องมีนักอย่างแรกคือต้องมีนักการเมืองคุณภาพมาก่อน นักการเมืองคุณภาพมากำหนดนโยบายในหน่วยงานราชการ เกษตรกรไทยจนถึงก้าวหน้านะครับผมตอนนี้ รัฐบาลไทยไม่ได้ทำหน้าที่ ในการช่วยเหลือเกษตรกร ทำหน้าที่ช่วยไร่ละพัน นะครับผมเป็นการช่วยนายทุนซะมากกว่า ผมอ้าวผมทำไมพูดอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าเงินที่ ทางรัฐบาลเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงทำไมผมบอกว่าไปช่วยไปช่วยนายทุนนะครับผมก็คือไอ้เงิน หนึ่งพัน เนี่ยมันไม่พอกับการขาดทุนหรอกครับผมมันไม่พอกับความเสียหายที่เกิดจากผลผลิตราคาถูกหรอกครับผมการจ่ายแบบนี้มันเหมือนกับต่อลมหายใจให้ชาวนายังปลูกข้าวอยู่ ไม่ให้เลิกปลูกข้าวเพราะถ้าเลิกปลูกข้าวเดี๋ยว ไอ้พวกนายทุนมันไม่รู้จะขายปุ๋ยขายยาขายหญ้าขายสารเคมีฆ่าแมลงให้ใครหรือมันไม่รู้จะเอาข้าวที่ไหนไปอยู่เข้าไปสีข้าวในโรงสีเอาไปส่งออกนะผมมันเป็นการ ช่วยกลุ่มทุนให้มันอยู่ยาว ส่วนเกษตรกรเนี่ยช่วยมันนิดเดียว ให้มันยังหายใจให้มันดีใจนิดนึงให้มันมีความหวังนิดนึงต่อลมหายใจให้มันหน่อยมันจะได้เป็นทาสรับใช้ปลูกข้าวให้กับนายทุนต่อไป นี่คือประเทศไทย ซึ่งมันต่างกับอิสราเอลหรือลิบลับมากในเรื่องการบริหารจัดการทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ ระบบสหกรณ์ เป็นการเป็นพ่อค้าในการขายสินค้าให้กับเกษตรกรนะครับผมการเอ่อเป็นคนกำหนดว่าเกษตรกรต้องปลูกพืชชนิดไหนจำนวนเท่าไหร่มันถึงจะเอ่อขายได้และได้ราคาดีนะครับผมเราไม่แบ่งพื้นที่เป็นพื้นที่ว่าจังหวัดลพบุรีปลูกข้าวโพดนะจังหวัดสุพรรณปลูกอ้อยนะจังหวัดอยุธยาปลูกข้าวเราจะไม่ บริหารจัดการแบบให้มันเป็น ปลูกพืชชนิดไหนจำนวนเท่าไหร่ เราไม่บริหารจัดการแบบนี้ภาคเหนือนะมันเหมาะกับปลูกองุ่นนะปลูกกาแฟนะ เพราะฉะนั้นที่เชียงใหม่เชียงรายสนับสนุนปลูกองุ่นปลูกกาแฟเราเราไม่บริหารจัดการแบบนี้เราปล่อยแบบโอเพ่น คือใครอยากจะปลูกอะไรก็ปลูกมึงมึงขายได้ไม่ได้เรื่องของมึงราคามึงจะขายขาดทุนเรื่องของมึงนะครับผมนี่คือรัฐบาลไทยซึ่งมันต่างจากอิสราเอลมากนะครับผมวันนี้เอามาเล่าให้คร่าวๆนะครับผม พอเราจะได้มา เขาเรียกอะไรฮะ ปรับตัวปรับสภาพให้เหมาะกับ ประเทศไทย ว่าเราจะทำเกษตรอย่างไรนะครับผมเพราะฉะนั้นเราทำเกษตรต้อง เพื่อให้มันอยู่รอดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันต้องเป็นเกษตรผสมผสาน ปลูกเองทำการตลาดเอง ปลูกแบบพอเพียงนะครับผมปลูกเอาไว้กินพอ เหลือค่อยเอาไปขาย ปลูกหลายๆอย่างในแปลง ผลผลิตจะไม่ได้ไม่ออกมาเยอะเพราะว่าถ้าเราปลูกอย่างเดียวเนี่ย เราปลูก เงาะออกมาทิ้งร้อยตันอย่างเงี้ย เราขายเองไม่หมดขายในชุมชนขายใกล้บ้านเนี่ยไม่หมดถ้าเราไปขายไกลๆเนี่ยเราก็มีมีปัญญาไปขายเราก็ต้องเอ่อต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางมาซื้อเพราะนั้นองุ่นแทนที่จะปลูกสิบไร่เราก็ปลูกแค่ไร่เดียวนะครับผมเพื่อให้มันขายในชุมชนได้เราถึงจะขายเองได้เราขายตรง ไปถึงผู้บริโภคเลยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับผมปัญหาการเกษตรกรไทยก็คือว่าเรามีพ่อค้าคนกลาง รายได้เราก็ถูกแบ่งไปเป็นกำไรของพ่อค้าคนกลางนะครับผมแต่ถ้าเราขายเองทั้งหมดเนี่ย เราจะได้ราคาดีนะครับผมนี่คือหัวใจสำคัญของการทำเกษตรซึ่งเราต้องปรับตัวถ้าอยากมาทำเกษตรต้องเข้าใจโครงสร้างแบบนี้โครงสร้างระบบของสังคมไทยระบบการเมืองไทย ถ้าเรารู้นะครับผม เราก็จะต้องไม่รอความช่วยเหลือจากข้าราชการและนักการเมืองเราต้องทำเกษตรให้มันพึ่งพาตัวเองได้นี่คือหัวใจสำคัญนะครับผมวันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูว่าอิสราเอลกับประเทศไทยมันต่างกันยังไงและเราควรจะปรับตัวยังไงส่วนเราจะไปถึงอิสราเอลเมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่าอีกสามสิบปีห้าสิบปีก็ยัง ก็ยังเร็วไปแต่ผมผมว่าต้องมีกว่าห้าสิบปีถึงจะตามเขาทัน สวัสดีครับ